DC to DC นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ อาร์ พี สองหกศูนย์ เดิมอยู่นะครับ ตัว ร้อย แอมป์กำลังมานะครับ ก็อุณหภูมิก่อนทดสอบนะครับ สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบห้า เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็ switching ขนาดสามตัวนะครับ โหลดก็ เป็นตู้เชื่อมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามีโหลดอย่างเดียวที่มันจะ รับ DC สูงๆสักสามร้อยห้าสิบโวลต์แล้วก็ ไป test ได้ นั่นก็คือเป็นตัวเลือกที่ดีก็คือตู้เชื่อมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเอามาแทนแบตนะครับ แบตเตอรี่จะเป็น สี่สิบแปด นะครับ ผมก็เลยเอาใช้ switching ดันแทนแบตนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้า สี่สิบแปด ออกจากตรงนี้ก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบโวลต์ นะครับ ส่วนตัวนี้พัดลม เอ ซี นะครับ เวลาที่เราใช้ boost เนี่ย มันก็จะใช้ร่วมกับ high volt อยู่แล้วนะครับ high volt ก็จะมีไฟ เอ ซี ออกนะครับ เราก็แค่เอาตัวนี้ นะครับ เสียบปลั๊กทางออกของ high volt นะครับ พัดลมมันก็จะ เอาไฟตรงนี้แหละมาสับแล้วไปปิดเปิด พัดลมสองร้อยสิบโวลต์ให้นะครับ การที่ใช้พัดลมสองร้อยสิบโวลต์ก็คือผมไม่อยากให้ไฟมันมาแย่ง วงจรนะครับ สมมุติว่าเราอยากเพิ่มกี่ตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ เพิ่มเป็นสิบ ยี่สิบตัวก็ได้นะครับ พัดลมแล้วแต่นะครับ หรือเอาตัวนี้ไปสั่งตัดในตู้ทั้งหมดก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะเปิดเครื่องแล้วก็จะอัดให้ ครับตอนผมทดสอบนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ